ในขณะนี้เนี่ยนะครับผม เดินทางออกจากเมืองอิลากากา แล้วก็กำลังจะไป เมืองทูเรียนะครับมุ่งหน้าไปทาง ตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ระยะทางตั้งแต่นี้ไป จนถึงเมืองทูเรียประมาณเกือบจะสามร้อยกิโลนี่นะครับ มีการปล้นกันเยอะมาก หลายคนก็มาเตือนเราว่า อย่าเดินทางกลางคืนเด็ดขาด เพราะว่าเส้นทางนี้นั้นมีชื่อเสียงมากครับ ในเรื่องของการปล้นนะ แต่ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่า เราไม่มีทางเลือก เพราะว่าพรุ่งนี้เช้านั้นเรามีกำหนดการที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดครับที่เมืองทูเรีย เรากำลังอยู่บนเส้นทางที่มุ่งหน้าไปจังหวัดทูเรีย เมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ครับ เราเข้าสู่เขตเมืองทูเรียกันแล้วครับ บรรยากาศสดใสน่าอยู่ทีเดียวครับ ในขณะนี้นั้นผมอยู่ที่เมืองทูเรียนะฮะซึ่งเป็นเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ครับ แต่เดิมก่อนที่ผมจะมาเมืองนี้นะครับ ได้ชื่อลือชาว่าทูเรียนั้นมีหาดทรายที่สวยเหลือเกินครับแล้วก็มีป่ากงกลางมาก แต่พอมาจริงๆแล้วผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าผิดหวังป่ากงกลางก็ไม่ได้ใหญ่ดังที่ว่าเลยนะครับ แล้วก็หาดทรายนั้นถ้าเปรียบเทียบกับทางของประเทศไทยแล้วที่นี่แย่มากกว่ามากมายหลายสิบเท่าทีเดียวนะครับ และประชาชนคนที่นี่ก็ผมมองดูแล้วอีกนานฮะกว่าที่จะพัฒนาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแถบทูเรียหรือว่าบริเวณชายทะเลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับซึ่งผมจะ เรียกว่าถ่ายทำมารับใช้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ในสมองของประชาชนคนแถบนี้เนี่ยนะครับมีแต่ความเรียกว่าอยากจะพักผ่อนมากกว่าอย่าเรียกว่าขี้เกียจเลยนะครับเพราะทั้งวันเนี่ยนะฮะเขาชอบจะนอนกันไม่ว่าตอนเช้าก็ตื่นสาย ขึ้นมาทำงานนิดหน่อยครับพอตอนเที่ยงก็นอนอีกแล้วนะฮะประมาณสักบ่ายสามก็ตื่นขึ้นมาทำงานนิดหน่อย ประมาณสักห้าหกโมงก็ออกไปหาอะไรรับประทานกันอีกแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างเดียวที่พวกเขาจำกันได้ก็คือความโหดร้ายของชาวฝรั่งเศสแต่เดิมเนี่ยนะครับชาวฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเขาโดยปกครองโดยตรงนะฮะข้าหลวงใหญ่นี่เป็นชาวฝรั่งเศส หลังจากที่อาณานิคมฝรั่งเศสทั่วโลกเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะเรียกร้องฮะตอนหลังนะครับทางฝรั่งเศสก็มีนโยบายการกลืนชาติคือต้องการจะให้คนประเทศนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นชาวฝรั่งเศสคิดแบบฝรั่งเศสมีวัฒนธรรมเป็นฝรั่งเศสข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่นี่ก็คือว่าพูดภาษาฝรั่งเศสได้เท่านั้นเองแหละครับ เราจะเห็นว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยนะครับต้องการจะกลืนชาติ แต่เมื่อกลืนชาติไม่สำเร็จครับก็มีการรวมชาติ หรืออย่างที่เรียกว่า association ปรากฏว่าการรวมชาตินี่นะครับเป็นการทำลายประเทศนี้โดยสิ้นเชิงเพราะการรวมชาตินั้นหมายความว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะสนใจเฉพาะคนชั้นผู้นำเท่านั้นเองครับส่วนคนที่ไม่ใช่ผู้นำนั้นปล่อยให้อยู่ตามยถากรรม วันดีคืนดีครับก็มีการเรียกร้องเอกราชในอาณานิคมของฝรั่งเศสทั่วโลกฮะ ตั้งแต่นั้นมาครับก็เริ่มมีสหภาพฝรั่งเศส พอเป็นสหภาพฝรั่งเศสหรือว่าเป็น French Union ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ การเรียกร้องก็ยังไม่หยุดครับทางฝรั่งเศสก็ปรับปรุงวิธีการปกครองคนพื้นเมืองไปเรื่อยๆครับ จาก หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการตั้งสหภาพฝรั่งเศสขึ้นมา แล้วเมื่อสหภาพฝรั่งเศสไม่ได้ผลนะก็มีการจัดตั้ง ประชาคมฝรั่งเศสแล้วก็มีการให้เอกราชนะครับในที่สุดนะ และตั้งแต่ได้เอกราชอย่างสมบูรณ์เมื่อพศสองพันห้าร้อยสาม ประเทศนี้ ว่าไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับย้อนกลับไปเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามนั่นทีเดียวนะฮะ เราสังเกตเห็นหนุ่มๆกลุ่มนี้ เดินสะพายกล้องถ่ายรูปกันคนละตัวสองตัว ท่าทางแต่ละคนมาเท่กันไม่เบา สอบถามกันดูแล้ว ก็ได้ความว่าอย่างนี้แหละครับ ในแต่ละประเทศเนี่ยนะฮะ อาชีพที่เป็นขวัญใจของบรรดาสาวๆนั้นก็แตกต่างกันไป ในบางประเทศครับอาชีพนักบินถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง อาชีพนายทหารเนี่ยนะฮะ บางประเทศก็เป็นนักธุรกิจ แต่ในเมืองทูเรียเนี่ยนะครับในจังหวัดทูเรีย ผมสอบถามบรรดาผู้คนว่าอาชีพอะไรที่พวกคุณอยากเป็นกันมากที่สุดครับ ปรากฏว่าบรรดาหนุ่มๆบอกว่าฉันอยากจะเป็นช่างกล้อง แล้วความปรารถนาของฉันในชีวิตก็คือว่าการมีกล้องสักตัวหนึ่งแล้วก็ได้ถ่ายภาพผู้คนแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองจากการถ่ายภาพนี่แหละครับ ในประเทศมาดากัสการ์เนี่ยนะฮะเรื่องกล้องเป็นเรื่องที่หายากมาก ใครได้ถ่ายรูปเนี่ยนะครับถือว่ามีเกียรติมากคุยกันห้าวันเจ็ดวันไม่จบแล้วครับ และที่ยืนอยู่รอบๆผมข้างๆผมนี่ก็คือ บรรดาหนุ่มๆที่มีเสน่ห์ที่สุดครับ ในจังหวัดทูเรีย รถลากรับจ้างสีแดงสดใสแบบนี้ เขามีชื่อเรียกกันว่าพุชพุทครับ ซึ่งก็คือรถลากของจีนนั่นเอง การคมนาคมในเมืองทูเรียเนี่ยนะฮะ ก็ใช้ไอ้เจ้าอย่างนี้แหละฮะพุชพุท เหมือนกับสามล้อบ้านเราฮะแต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้แรงงานของสัตว์ หรือว่าไม่ได้ใช้เครื่องจักร ก็ใช้เป็นแรงงานคน รถพุชพุชพวกนี้ เป็นรถที่ถูกนำเข้ามาโดยคนงานชาวจีน ที่ฝรั่งเศสว่าจ้างให้มาสร้างทางถนน แล้วก็ทางรถไฟในสมัยก่อน รถลากแบบนี้ จะมีเฉพาะในบางเมืองเท่านั้นนะครับ จะจับจ่ายใช้สอยสินค้า ออกไปซื้อหาอาหาร หรือว่าจะไปติดต่อธุรกิจใดๆครับ ใช้เจ้าพุชพุชนี่นะฮะ ก็จะสะดวกที่สุดนะในเมืองทูเลีย บริเวณนี้ ก็เป็นย่านการค้าของเมืองครับ มีร้านค้ามากมายตั้งอยู่เรียงราย แต่เวลาเที่ยงเที่ยงอย่างนี้ ไม่มีร้านไหนเปิดให้บริการลูกค้ากันสักรายเลย เรียกว่าปิดร้านนอนกันทั้งถนนจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเขียนต้นฉบับ ที่จะส่งไปให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย เสร็จตั้งแต่ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วก็ออกมาหาสถานที่ส่งแฟกซ์ตั้งแต่ตอนเที่ยง แต่ปรากฏว่าร้านนี่ปิดหมดเลยครับ พวกคนมาลากาซี่เนี่ยนะฮะถูกพวกฝรั่งเศสสอนว่าจะต้องนอน ซะตั้งแต่ตอนเที่ยงเนี่ยถึงเวลาบ่ายสาม ถึงจะสุขภาพดีนะฮะ ปรากฏตอนนี้นะฮะอีกห้านาทีจะใกล้เวลาบ่ายสาม คนก็จึงค่อยจะเริ่มมาอยู่ที่หน้าร้านเพราะว่าร้านจะเปิดตอนบ่ายสาม ตั้งแต่ผมเดินทางมานะครับเจอคนขี้เกียจมาก็มาก ผมว่าพวกมาลากาซี่เนี่ยแหละครับขี้เกียจที่สุดในโลกฮะ เป็นพวกที่ไม่ทำงาน เป็นพวกที่ไม่สนใจอะไรเลยครับ อยู่ไปวันๆหนึ่งรอโชคชะตาเท่านั้นเอง ผมเดินจนขาลาก แทบจะถอดใจอยู่แล้วฮะ แต่ว่าในที่สุด ก็มาเจอร้านที่มีเครื่องโทรสาร พอที่จะให้ผมส่งเอกสารไปเมืองไทยได้ แต่กว่าจะหาเจอท่านผู้ชมครับ ลำบากจริงๆ Give you the number.
C'est c'est un dépannage que je te fais pour les petites boîtes. Ouais, ouais. Non, mais les mêmes C D avec les petits boîtiers, oui.
ก็ตอนนี้นะฮะ มา ที่ส่งแฟกซ์ครับ แล้วก็ ที่ส่งแฟกซ์ในประเทศนี้หายากดีเหลือเกินนะฮะ ผู้ให้บริการก็ไม่ใช่ชาวมาลากาซีด้วยนะครับ Eleven page.
ส่งแฟกซ์ในเมืองทูเลียฮะ เพื่อส่งต้นฉบับไปที่ไทยรัฐเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าส่งครั้งหนึ่งนะฮะหมดประมาณ สามแสน ฟรัง ก็หารด้วย เจ็ดพันสองร้อย ฮะ แล้วก็คูณด้วย สี่สิบสอง ครั้งหนึ่งก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ท่านผู้ชมครับนี่เป็น เรียกว่าถนนสายสำคัญที่สุดครับในเมืองทูเลีย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ทางภาค ตะวันตกเฉียงใต้ ของประเทศมาดากัสการ์ บรรดาร้านค้าต่างๆนี่นะครับทั้งสองข้างทางเนี่ย มาจากชาวอินเดีย เรียกว่าเจ้าของเป็นชาวอินเดีย แล้วก็เป็นชาวจีนทั้งนั้นนะฮะ หาเจ้าของเป็นชาวมาดากัสการ์ไม่มีเลยครับ อย่างร้านขายของชำร้านนี้ก็เป็นร้านค้าของคนจีนเช่นกันครับ บ้านเมืองกำลังเจริญรุ่นหน้าครับ แต่ก็ยังมีการขนส่งประเภทนี้นะครับ โดยการใช้วัวอยู่นะฮะ นะก็ ตอนแรกครับผมเดินดูเห็นรถจอดนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นต่อไปคงเป็นรถต่อๆไปนะ แต่ดันเจอวัวจอดเต็มไปหมดเลยนะครับ